สวัสดีครับคุณผู้ชม นะวันนี้ รวม box set เลยนะหลาย box set เลยนะ คน ส่งมาให้ผมประมูล นะเดี๋ยวไปไล่เรียงกันดูเลยนะว่าข้างในเนี่ย นะมันจะมีอะไรบ้างนะอืมแต่ละอย่างก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะ สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อการเงินนะลงขายแล้วไม่ออกหรือลงขายแล้วไม่มีคนซื้อเนี่ย โพสต์ปิดกั้นการมองเห็นเนี่ยส่งมาให้ผมประมูลได้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่านะอืมเริ่มจากอันนี้แล้วกันนะเป็น
Okay.
King Cup นะ นี่ box set King Cup หลายคนยังไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่านะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะ นะเดี๋ยวลองเปิดมาสิอืมเปิดมาก็ อ้าวอยู่ไหนอ่ะหายไปไหนฮะ เอาอยู่นี่โอ้มองไม่เห็นโทษโทษทีโทษทีโทษทีนะก็เป็นเสื้อประมาณนี้นี่ นะ อ่าสีเหลืองนะ ด้านหลังก็ติดเบอร์เอ่อธีราทรนะแล้วก็ข้างในก็จะมีพวกเอ่อ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยเนี่ยนะประวัติฟุตบอลคิงคัพนะเนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ยนะอ่านะใคร อยากได้ก็ มารอเลยนะถือว่าสดสดงดงามเลยนะ ต่อมานะ เขาเรียกว่า box set นะทีมชาติไทย ร้อยปีนะตัวเนี้ยเป็นเกรด player นะถ้าเป็นเกรดแฟนบอลน่ะจะไม่มี จะไม่มีบล็อกอย่างนี้นะเกรดแฟนบอลก็จะเป็นแบบแขวนขายธรรมดานะเดี๋ยวไปดูดีกว่า ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ เปิดประมาณนี้ นี่เปิด นี่เป็นเป็นแม่เหล็กอยู่ นะเป็นแม่เหล็ก ปึ๊บมาก็เปิดแวบอย่างนี้นะต้องค่อยๆเปิดนี่ของเขาบังนะก็ คือตัวเนี้ยมีสองล็อต นะมีสองล็อต อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นล็อตแรก เพราะว่าไม่มีไม่มีรูปไม่มีโปสเตอร์รูปแชมป์อะถ่ายรูปหมู่อะถ้ามี ที่ถ่ายรูปหมู่นะถ่ายรูปหมู่ตอนเป็นแชมป์อะนะ อันนั้นคือล็อตสอง นะอันนี้คือล็อตแรกนะข้างในก็จะมีเสื้อ นี่นะที่เขาส่งมาฝากผมประมูลนะ ติดเบอร์ชนาธิป นะแล้วก็ก็จะมีเอ่อประวัติ น่าจะเป็นประวัตินะ เนี่ยสวยนะภายในกล่องนะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ นะกล่องนี่ยังสมบูรณ์เลยนะเจ๋งเลยนะใครอยากได้ก็เหมือนเดิมเลยนะ มากดติดตามรอไว้ อ๋อมีอันนี้อีกหน่อยหนึ่งนี่ แหมน่าสะสมอย่างยิ่งเลยแต่ก่อนนะอันเนี้ย ประมูลกันนะ สามสามพันสี่พันเลยนะแต่ก่อนนะ ตอนนั้น เออฟุตบอลทีมชาติไทยนี่โคตรพีคเลยนะ สุดยอดมากๆนะตอนนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไป เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อน อืมนะอันนี้เป็น ศักดิ์ศรีปฐพีไทยนะตัวนี้ก็ทางแกนสปอร์ตทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะเจ้าของเสื้อก็ส่งมาให้ผมประมูลเหมือนกันนะเดี๋ยวลองไปดูดิว่าเป็นสีอะไร สีมันเป็นสีกลมกล่องเป็นสีกลมยังไงต้องเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วนะ เปิดมาเป็นสีแดงนี่งานงอกเลยนะเขาทำมาออกมาสองสีนะมีสีแดงกับสีกลมนะนี่ นี่นะมันมันคล้ายๆสีกลมออกน้ำเงินน้ำเงินแหละนะที่เขาส่งมาประมูลนะ นี่ตะวันสีปานนะ ภายในกล่องอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยไม่ค่อยมีอะไรนะ ภายในกล่องอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะก็น่าจะมีประวัติอะไรสักอย่างนะประมาณนี้นะ อืมนะกล่องยังสมบูรณ์เลยนะ กล่องยังสมบูรณ์สุดยอดนะใครอยากได้ก็มากดติดตามรอไว้แล้วกัน นะ อืมอันนี้ก็อันนี้ซ้ำนะอันนี้ซ้ำ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในโพสต์นะแต่ เอาเอามาให้ดูประมาณแค่นี้แล้วก็สุดท้ายนี่เลย ธีรศิลป์แดงดานะธีรศิลป์แดงดานะ box set เอ่อสโมสรเมืองทองทำขึ้นมาเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะ ทำออกมากี่ชิ้นอันนี้ไม่ทราบนะเพราะว่านานมาแล้วลืมหมดแล้วนะ เอ่ออันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่านะว่าข้างในเนี่ย มีอะไรบ้างนะ ไล่เรียงกันไปเลย นะ ก็ชแวบโอ้โหคุณผู้ชมเปิดออกมานี่ ดู เออ เขาเรียกว่าหน้าเกรงขามนะกองหน้าทีมชาติไทยนะ โหทำได้เมืองทองทำได้แสดงแห้วมากๆนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งนะหนึ่งใน box set ที่เขาฝากผมมาประมูลนะไปดูกันเลย นะนี่ก็เป็นพวงกุญแจ นะเป็นรองเท้าสตั๊ดนะพวงกุญแจสีทองนะที่มีอยู่ในนี้นะ แล้วก็จะมี โปสนะโปสการ์ดของธีรศิลป์ในนะ ภายในกล่อง box set สวยมากนะ แล้วก็อ่ะ เสื้อเลย เสื้อเมืองทองปี สองพันสิบสี่ นะ ทุกอย่างเนี่ย เหมือนของแฟนบอลทั่วไปเลย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนนะ ก็คือนี่ไง เขาเสริมมาตรงนี้ เห็นนะ นี่ นี่แหละที่เขาเสริมมานะ แล้วก็ลายเซ็นนี่ก็ของแท้ๆเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ว่ามุ้ยเนี่ยเซ็นทุกกล่องเลยนะ เซ็นทุกตัวเลยเนี่ย นะ อันนี้เป็นมือสองนะ เจ้าของเสื้อคงจะใส่แบบ น่าจะใส่หลายหลายครั้งแล้วแหละนะ สุดยอดเลยนะ นี่ก็เป็น BoxSet ของธีรศิลป์แดงดานะ แล้วยิ่งตอนนี้นะ แกย้ายไปอยู่ บี จี เนี่ยนะ แฟนเมืองทองเนี่ยยังรักแกอยู่นะ ชอบนะหรือขาดนะ สำหรับแฟนบอลที่ชอบ หรือขาดอันนี้อยู่นะ มากดติดตามรอไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทยอย ทยอย ทยอย ลงประมูลให้เขานะ อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นที่เขาส่งมา แต่ว่า ยังไม่หมด ยังมีอีก เฮ้ย เอาธีรศิลป์อีกนะ นี่ นะ เป็นเสื้อทีมชาติไทยนะ ธีรศิลป์นะ แล้วก็ธีรศิลป์อีก นี่นะ เป็นเสื้อทีมชาติไทยนะ เยอะ เนี่ย ผมบอกแล้วว่ามากดติดตามรอไว้เถอะ เชื่อผม โอ้นะ เวลามันมีของอะไรเข้ามาเนี่ย ผมมาทำคลิป ท่านก็รู้ก่อนไง ถูกไหม เออ กดติดตาม กดกระดิ่งรอไว้ ท่านก็รู้ก่อน พอท่านอยากจะหาเสื้อสักตัวหนึ่งเนี่ย เฮ้ย เออ ช่องนี้มีนี่หว่า ร้านนี้มีนี่หว่า ท่านก็ได้รอไง ถูกไหม นี่แหละ ผมถึงบอกให้มากด มากดติดตามรอไว้นะ ถ้าเกิดท่านไม่มากดปุ๊บ ผมลงหน้าเฟซ เฟซไม่แจ้งเตือน เฟซไม่นู่นไม่นี่ ท่านก็พลาดแล้ว นะ แล้วก็นี่ อันนี้ชนาทิพย์นะ เจ้าเจของเรา อืม เป็นไง สวย แล้วก็อันนี้ก็เป็น เอ่อ ธีรทรนะ ธีรทรบุญมาทัน นี่นะ คือโหติดแต่ละชื่อนี่ นักเตะซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยนะ ก็นี่แหละนะ เสื้อที่เขาส่งมาฝากผมประมูลนะ ไม่จำเป็นต้องเสื้อหรอก BoxSet ก็ส่งมาได้เลยนะ เออ ก็ นี่แหละนะ อย่าลืมมากดติดตามรอไว้ เอ่อ หน้าเฟซผมนะ มากดติดตามรอไว้ หรือมากดช่องเนี่ย กด Subscribe รอผมไว้เลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงนะ โอเค วันนี้ก็ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆ เพียงคุณกดปุ่ม Subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>